ก่อนที่เข้าไปดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใครด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไปดูคนแรกๆเลยนะทุกคน เจ้าลิงมาสู้หน่อย ว้าวชนะว้าว พังบ้านเจ้าลิงเลย โอ้ มา สัตว์เลี้ยงมา ตีหน่อย ไปให้หมดเลย ตีหมดตีหมด ไปให้หมด นาย เลี้ยงไปให้หมดเลย 2 4 diamond ถ้าแบบไปกล่องเดียวหมดเลย ได้แล้วเนี่ย โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องนะการ Channel กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้อยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้ววันนี้ เราอยู่กับ map ที่ชื่อว่า Pet Simulator X Fake ล้อเล่นนะ ก็จะอยู่กับ Pet Simulator X ที่เป็นแบบ Fake นะครับ คือเป็นเกมแบบเกมก๊อปนะเป็นเกมที่ก๊อปจาก Pet Simulator โดยตรงเลยนะ งงว่ะจะก๊อปทำไมก่อน มันเขาเรียกว่าเป็นเกมก๊อปนั่นเองนะครับ พ่อนายพักไปก่อนเลย เขาเรียกแบบเป็นเกมก๊อปนะครับทำไมต้องก๊อปด้วยหรอ ก็คือเกมเนี่ยเขา ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมต้องก๊อปกันไม่รู้นะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นกันแค่นี้อย่างเดียวนะครับ วันนี้ผมอยากรู้ว่าเกมปลอมมันเปิดตัวใหญ่ง่ายจริงหรือเปล่า เพราะว่า เปิดตัวใหญ่นะครับ เปิดตู้นะทุกคนดูอย่างแรกก็คือนะครับ ไม่โดนใจอย่างหนึ่งก็คือ นะเพชรอะฟาร์มยากมากครับเพชรอะฟาร์มยากนะ แต่ด้านล่างมันก็พอฟาร์มง่ายอยู่นะนี่ครับ ซื้อนี้มากดได้แต่ว่า มันก็มีความยากอยู่ไง มันก็มีความยากสูงเลยนะครับ และเอาจริงมันก็ง่ายระดับหนึ่งนะ แต่วันนี้นะครับ ผมอยากรู้จริงว่าดวงผมมันดีหรือเปล่า ฮิวตัวแรก ซึ่งผมจะไม่นับฮิวของ Fantasy Coin นะครับ เพราะ Fantasy Coin เนี่ย คนเนี่ยเปิดได้เยอะมากๆ มาเดี๋ยวมาเทคโว เทคโวนะครับ ตู้นี้มันจะมีตู้หนึ่งที่เปิดง่าย ตู้นี้ครับ อ่ะไม่เชื่อดูนะ ตู้นี้เปิดง่าย บูเซิร์ฟไปใช่ปะ อ่ะรอบนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะไป เปิดไปก่อนครับ ต้องรอหน่อยครับ มันก็ไม่ได้ง่ายมากขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกนะไม่ได้เปิดตู้เดียวได้เลย อันนี้ก็ง่ายเกินใช่ไหมล่ะ นั่นไงเห็นไหม ตู้นี้เปิดง่ายนะครับ เนี่ยได้ไหมตัวแรก ฮิว นี่ครับ ไซบอกปะน่าจะเป็นไซบอกนะตัวนี้ฮิวไซบอกแคท ส่วนฮิวตัวต่อไปนะครับ ก็คือฮิวตัวนี้ผมยังเปิดไม่ได้เลยเปิดนานแล้วด้วย ผมมีอยู่19 trillion ได้เลย จะได้ไหม มาหน่อยก็ได้ น่าจะยากครับตัวนี้ มาตัวนี้กัน นะฮิวแฮกแคทผมเปิดหลายรอบแล้ว แต่ถ้าวันนี้โชคดีก็ได้อะ มันจะเข้าตัวแรก ผมมี Mythical Hunter อยู่นะ น่าจะยากนะ เดี๋ยวผมตัดคลิปแป๊บนึง เปลี่ยนมาเปลี่ยนตู้ เปลี่ยนมันเป็นแบบเปิดตู้กว่าเล่นบ้างนะครับ ไม่อยากลุ้นเลยอะ ทำยังไงถึงจะไม่ให้เห็น เพราะสูตรผมก็คือแบบ อย่าเก็บกระเป๋าไว้หมดนะครับ เหลือแต่ตัวมันจะเปิดไปเรื่อยๆ mythical ออกง่าย mythical นะครับ มีเพื่อนได้มาไหมในเซิร์ฟ ผมเหลือกี่คนเนี่ยเซิร์ฟนี้มีคนเล่นมาไหมมี3คน ปกติมันเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอ ต้องหาเซิร์ฟที่ได้ไททานิกกันก่อนละ อยากได้คาบิบาร่า มีคน trade คาบิบาร่ากับผมอยู่ครั้งนี้แล้ว แล้วเพื่อนบอกว่าไม่ cancel นะครับ cancel ไป เปิดเลย น่าจะไม่ได้หรอก ผมว่ามันต้องเปิดนานอยู่นะ เพราะบอกว่าเกม มันก็แบบ เปิดหน่อย ได้แหละ นี่เงิน นั้นโซนที่ผมอยู่ล่าสุดนะครับ ด็อกเวิล นะ ผมยังหาตัวนี้ไม่ได้เลย เพราะว่ามันความยากนะด็อกเวิลเนี่ย มาแสดงเทพๆมาหน่อย คนนายรีบมาเลย What? ทำไมมันเร็วแปลกๆอันนี้ เฮก อะไรวะเนี่ย เหมือนเมื่อกี้บั๊ก เมื่อกี้น่าจะแหลกว่ะทุกคน มีกล่องไหนที่แบบฟาร์มง่ายๆบ้างไหม โอเค กล่องนี้แหละ เอาเป็นกล่องใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เปิดกัน ไม่รู้จะแหลกหรือเปล่านะ น่าจะมีอาการแหลกบ้าง เฮ้ย ผมลืมอีก นั่นไง โอ้ หายไปเลย Legendary ไม่เอานะ เคยเปิดกากครับ ตอนเนี้ย มันต้องเป็นตัวเทพๆสิ เหมือนจะบั๊กครับเมื่อกี้ มีแหลกด้วย เกมดีเลย โอ้แวะ เดี๋ยวก่อน เอาเสร็จแล้วมาก่อน มันยังอยู่เลยเหรอ แหลกว่ะนึงนะวาแป๊บนึง ว่ะตู้นี้ไม่เปิดเลย ลืมเปิด ลองเปิดดูสิ ดวงจะมาไหม มันยากอะ มันแหลกมากมันแหลกมาก แต่ทุกคนไอตู้นี้แหละน่าจะเปิดยากมากที่สุดแล้วนะ ตู้นี้มันมีแบบหลายตัวนะครับอยู่ในตู้เดียวกัน ไปเปิดตรงนามันก็ยังไม่ได้นะไปเปิดตรงที่ เขียนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันเป็นนาใช่ป่ะ ตู้นี้ผมจะเอาอะไรมาก็ได้ มีจะเข้ามาก่อนหน่อยก็ได้อะ ขนาดผมไม่ได้เปิด auto delete นะไม่ได้เข้าอะ secret มาด้วย secret มีหรือเปล่าน่าจะมีนะตัวนี้ What ไม่มาไม่ใช่ละ มาเรื่อยๆนะ ปกติอะ เอาจริงตู้นี้จะเปิดยากจริงนะ Legendary เปิดได้สวยอยู่แต่ก็ได้ยากอยู่ดีอะ เปิดประมาณไม่กี่ทีก็พอละ 68,000นะครับเงินก็ยังพอเรื่องเงินนี่ไม่ใช่ปัญหาไง พอละ ถ้าฟุกที่เปิดได้นี่ฮาเลย โอเค มา ผมอยากรู้ว่า shiny กับ golden มันต่างกันยังไงนะอย่าไปทดสอบเนี่ย เราต้องไปที่โซนที่ damage แบบพอใช้ได้อะ เคทโบ เฮ้ยอพิเซล มันจะเร็วขนาดไหน มารอกล่องให้เกิดให้หมดก่อน ผมต้องดูที่ skill ด้วยว่ะลืมไปต้องดูที่ skill ด้วย ตัวใหญ่ปกติมันอยู่ด้านล่างเลย อันนี้ skill diamond ดีกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องกับ damage อันนี้ง่ายอยู่แล้ว มา เอาใหม่เมื่อกี้มองไม่เห็น 1 2 3 3 ทีนะครับ3 ทีอันนี้3 ทีว่ะ ซึ่งผมจะทดลองเรื่องตัวไททานิกเลยนะ3ส่วนอันนี้ล่ะ1 2 3 4ตัวปกติ4 ทีนะ ตัวต่อไป golden ไออันนี้มันไม่ใช่ skill ไอ้นี่ดิ agility เอา skill ดีๆอะ teamwork อันนี้ครับ เอา skill ปกติ fantasy coin ได้ อันนี้ skill อะไร Diamond Bad Luck เฮ้ย Diamond Bad Luck ก็ได้ นะครับ อันนี้ Strength IV ตัวอะไรก็ไม่รู้ มา fantasy coin เจ้า Pocky Cat แบบ golden เอามองไม่เห็น ที่ไม่เห็นเลย เก็บมาก่อน โอเคนะ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ถ้าขุดคนละเท่ เฮ้ย ถ้าขุด ผมประทับใจมากเลย เออ เท่ เมื่อกี้สี่ทีใช่ไหมเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เท่าเดิม เออ นะ ต่อไปก็ต้อง rainbow ใช่ไหม rainbow มีไม่กี่ตัวไม่ได้ ไปจะซีคอยมา เจ้าสลาม หนึ่ง สอง สาม เหมือนอันนี้จะแบบเป็นเหมือนคล้ายๆก้อนหิน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย อันนี้สามทีเห็นได้ชัดเลยครับ อันนี้สามทีนะครับ rainbow เห็นได้ชัด นะไหนๆก็มาละ เปิดหน่อย ไททานิก ไททานิก โอ้ ขนาดเกมปลอมนะครับเนี่ย อย่างที่ผมบอกไงมันไม่ได้เปิดง่ายมาก โอเค ตัวต่อไปน่าจะเป็น shiny แน่นอน ผมว่า shiny น่าจะเห็นได้ชัดเลยครับว่ามันเป็นตัวเทพ strength ด้วย โอ้โหยิ่งเทพไปใหญ่ เป็น shiny แบบเจ้าก้อนหินนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สามที เฮ้ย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  แล้วเนี้ย หนึ่ง สอง สาม เหมือนผมว่าควรจะทดสอบที่กรงใหญ่มากกว่านะ โอเค ตัวต่อไปไททานิก ไททานิก ไททานิก เดี๋ยวว่าไม่ใช่ตัวใหญ่แล้วนะครับ รอบนี้เป็นไททานิกแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สามทีเฉยเลย What คือแบบพลังมันไม่เท่ากันหรอ เหมือนไททานิกขี่ได้ด้วยไง พลังห้าเท่า บอกว่าพลังห้าเท่า มีตู้หนึ่งที่ผมเปิดได้ไม่ได้สักทีครับ ตู้เนี้ย ไอ้เจ้าบอลลูนเขียวก็ยังเปิดไม่ได้ นี่เลย ตู้ของพิกเซล เฮ้ย ไม่นับไม่เอา mythical เออ ดียังไม่ได้ โอ้ my god โอเค คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับ เอาไปเจอใหม่คลิปหน้านะ หาจุดปิดคลิปแป๊บนึง มาที่โซน Dog World เพื่อนตีอยู่แล้ว เพื่อนตีอยู่นะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมแบบมันตีเลยแปลกๆ โอเค คลิปนี้จะมีแค่นี้นะ โอเคนะครับ ไปแล้ว อ้าว <laughs> ถ่ายกับน้องหมาดีกว่า คลิปนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับ ไปก่อนนะ สวัสดี บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ